สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพอกับแอดมินในวันอาทิตย์ ที่ 20 กรกฎาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็ดปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเป็นจังไดแน่นอนงวดที่ผ่านมาผู้ใดโชคดีกันแน่บ่จ้ะคันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดนี้นะจ๊ะก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดใหม่นะจ๊ะงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2568 มาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ๊ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดประกอบด้วยพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็เด้งบนเด้งล่างพี่น้องต่อด้วยแนวทางของดุยภรัญตกท้ายด้วยชุดแก้มือของอาจารย์นอตตี้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดประกอบกันก่อนเลยจ้ะซึ่งสำหรับงวดที่ผ่านมา 16 กรกฎาคมก็เด้งบนเด้งล่างพี่น้องบน 24 ล่าง 26 แล้วก็ให้เขาตัวเด่นนั่นก็คือหลัก 2นะจ๊ะเอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ 1 กรกฎาคม 2568 กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดประกอบเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะจ๊ะซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งไปที่9กับ0พี่น้องเด้อซื้ออีหยังก็ได้ให้มี9กับ0นะจ๊ะชุด3ตัวที่เพิ่นให้ก็คือ294 697 204 508ต่อด้วยชุด2โตให้ไปที่หลักเก้าก็คือ92 94 90และ97จ้ะต่อโดยหลัก0ให้ไปที่02 04 05 08และ90นะพี่น้องเด้อแนวทางของแอปประกอบนะจ๊ะให้เขามาแล้วเด้งบนเด้งล่างตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของดุยภรัญกันต่อแล้วจ้ะงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะจ๊ะบอกเขานะจ๊ะบ่เป็นหยังแล้วจ้ะเฮากลับมาเบิ่งต่องวดใหม่กันเนาะจ้ะงวดใหม่1สิงหาคมชุด3โตที่เพิ่นให้ก็คือ093 673 73 84และ93เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุดสุดท้ายเนาะจ้ะรัฐบาลไทยของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะชุดแก้มือเนาะจ้ะไปฟังเพิ่นกันเลยจ้า
ถือว่าเฮามีบุญร่วมกัน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่1ในงวดที่จะถึงนี้ 87 89 79 85 879 875 อาจารย์กำลังออกกำลังกายผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่1เด้อ
นี่แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทราบสื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า